สวัสดีครับณัฐภูเบศรนะครับ กลุ่มธรรมะโลกทิพย์ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่พวกคณะธรรมะโลกทิพย์ได้ไปที่วัดตูมนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยวันนี้ผมจะเน้นเล่าถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับ และอดีตของ น้ำนะครับที่อยู่ในพระเศียร ของพระพุทธรูป สำริดนะครับ ท่านมีพระนามว่าหลวงพ่อสุขสำริดนะครับที่วัดตูม ซึ่งเป็นวัดเป็นอารามหลวงนะครับ แล้วก็มี สถาปนาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 มาให้เป็นพระอารามหลวงนะครับ นี่ผมเพิ่งมาอ่านในหนังสือนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยผมขอเล่าย่อก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานก็พาคณะกันไปทั้งหมด ผมว่าน่าจะถึง 200 คนนะครับ แล้วก็ตั้งใจไปเนี่ยเพื่อที่จะไปถวายบุญปฏิบัติบูชาการทำกรรมฐานหรือทำบุญถวายทานอะไรต่างๆนะครับ แต่คราวนี้ก็ต้องบอกว่าการที่ได้ไปกับอาจารย์นนท์ก็พวกเราก็พอจะทราบนะครับสำหรับคนนอกไม่รู้ก็ขอให้ทราบว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์เขาก็บอกนะครับถึง บางอย่างที่เราอาจจะไม่ทราบในอดีตนะครับ แต่เป็นการลักษณะเหมือนกัน เอาเป็นว่าเป็นนิมิตก็แล้วกันนะครับ พวกเราอย่าไปอะไรมากนะครับ อันนี้ในนิมิตเนี่ยก็พบว่าที่ ความศักดิ์สิทธิ์ที่น้ำในพระเศียรของหลวงพ่อสุขสำริดเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากย้อนไปในอดีต อันนี้เป็นจากนิมิตนะครับ เป็นความเชื่อนะฮะอย่าไม่ต้องจำเป็นต้องเชื่อหมดนะครับ ย้อนไปในอดีตเนี่ยได้ ปรากฏภาพบางอย่างขึ้นนะครับ ภาพนั้นเนี่ยก็เป็นภาพของ พระขันของพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นพิธีกรรมบางอย่าง พิธีกรรมนี้เนี่ย จะต้องใช้น้ำพระพุทธมนต์ที่อยู่ในพระเศียรของหลวงพ่อสุขสำริดนะฮะ ผสมกับ ผงสีขาวๆบางอย่าง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผงอะไร แต่ผงเนี่ยได้นำมาประกอบพิธี นะครับ แล้วก็สวดมนต์สวดคาถาอะไรต่างๆ เป็นเวลา 7 วัน 7 คืนนะครับ พร้อมกับต้องไปใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ จะมีอุโบสถเก่า ของวัดตูมเนี่ยนะครับ บอกว่าบ่อน้ำเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตก ของ พระอุโบสถหลังนี้ ซึ่งจะต้องใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระเศียรน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และก็ใช้ผงสีขาว ซึ่งเป็นการทำพิธีที่เป็นพิธีหลวงนะครับ พิธีสำคัญมากนะครับ โดยพิธี ที่ว่านี้นะครับ จะมีการนำเอา ผงสีขาวเนี่ย เรียกว่าผงศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันนะครับ นำไป ละลายเข้ากับ น้ำพระพุทธมนต์จากทั้งสองแหล่งก็คือจากพระเศียรของหลวงพ่อสุขสำริดและจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของอารามหลวงตรงนั้นนะของพระอุโบสถนะครับนำมาคราวนี้นำมา เขียนอักขระบางอย่าง จะเป็นเขียนยันหรือเขียนอะไรก็ไม่ทราบนะครับ การเขียนเนี่ยก็เป็นการเขียนปกตินะไม่ใช่เป็นการเอาอะไรมาสลักลงบนพระขันนะครับ ก็มันก็คงจะไม่มีร่องรอยอะไรนะครับแต่กระบวนการที่เห็นในนิมิตมากกว่านั้นก็คือว่า หลังจากเขียนเสร็จทำพิธีเสร็จนะครับก็ได้นำเอาพระขันเนี่ยของพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยนั้นนะครับไปแช่ขอโทษนะครับไปเผาไฟ นะซึ่งก็ต้องเป็นพิธีไม่ใช่อยู่ๆไปเผาไฟธรรมดานะครับก็ไปนำไป เผาไฟเสร็จแล้ว มีขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะต้องนำกลับเข้ามาชุบหรือแช่นะครับในน้ำพระพุทธมนต์เหมือนเดิมนะครับน้ำพระพุทธมนต์จากเศียรจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็ปรากฏเป็นสิ่งอัศจรรย์มากครับนั่นก็คือภาพที่ปรากฏนะครับเป็นภาพว่า รอยอักขระที่เขียนไว้เนี่ย ปรากฏนูนขึ้นมาเป็นอักขระนูนขึ้นมาเลยนะครับเป็นโลหะนะฮะนูนขึ้นมาเลยเป็นอักขระซึ่งพิธีนี้จะทำได้กับพระแสงขันของพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับคนทั่วไปทำไม่ได้นะครับนี่คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในนิมิตที่เห็นเมื่อวานนี้ เป็นความเชื่อนะฮะ ซึ่ง เมื่อวานนี้พวกเราก็จะได้ยินกันนะที่อาจารย์นนท์ พูดถึงนิมิตตัวนี้นะครับจากสมาธิเนี่ยแล้วก็พวกเราจำนวนกว่า200คนก็จะได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมาแต่พวกเราก็ยังไม่เคยทราบประวัติเรื่องพวกนี้เลยนะนั้นผมท่านเจ้าอาวาสเมื่อวานนี้ท่านให้หนังสือมาท่านเห็นพวกเราท่านก็เมตตาพวกเรามากนะเห็นพวกเราตั้งใจไปปฏิบัติ พระคุณเจ้าก็ได้ ให้โอกาสที่วิเศษที่สุดเลยครับ ได้ ไปเปิดพระเศียร ของหลวงพ่อสุขสำริดนะแล้วก็ จุ่มน้ำพระพุทธมนต์และพรมให้พวกเราซึ่งปกติแล้วจะเปิดเฉพาะงานใหญ่เท่านั้นเช่นวันอาสาฬหบูชาวันมาฆบูชานะครับและก็เป็นน้ำ ที่ น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องใช้ในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่สุดเลยครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมขอเล่าต่อแต่คราวนี้จะได้หนังสือจากท่านเจ้าอาวาสวัดตูมมาเมื่อวานนี้นะครับท่านเมตตาให้หนังสือมา นี่ผมก็จะขออ่านนิดนึงครับแก่และสายตาก็ไม่ค่อยดี เนี่ยฮะหลวงพ่อสุขสำริดนะครับ วัดตูม แล้วก็พอได้มาอ่านผมเพิ่งอ่านเมื่อกี้นะครับก่อนทำคลิปนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้ารัชกาลที่4นะครับทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงนะครับ แล้วก็ได้มีการกล่าวถึงว่าวัดตูมนี้เป็นที่สำหรับลงเครื่องพิชัยสงครามตั้งแต่เดิมมานะครับ ตั้งแต่สมัยอโยธยาตลอดจนถึงทุกวันนี้ไม่ต่ำกว่า1,000 ปีนะฮะ มีเรื่องของ พระราชพิธีธงกระบี่ทุต นะครับนั่นคือธงประจำตำแหน่งจอมทัพนะครับ เพราะฉะนั้นมีการเขียนอักขระมีการทำพิธีเกี่ยวกับกระบี่อย่างนี้จริงๆนะครับซึ่งอาจารย์นนท์บอกว่าที่เห็นนะครับที่เห็นเนี่ย กระบี่ไม่ได้ยาวนะครับก็ทำท่ายาวประมาณเท่านี้เองนะครับไม่ได้ยาวปื๊ดนะครับมีเท่านี้เอง นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เนาะสมัยไหนท่านทำกันไว้ แล้วต้องบอกว่าในหนังสือเล่มนี้พวกเราได้ไปอ่านด้วยเนาะ ผมแนะนำ แล้วคราวนี้รูปที่ผมเห็น น่าสนใจ <coughs> รูปที่สมเด็จท่านเปิดองค์พระเศียรนะครับ แล้วก็ได้นำน้ำพระพุทธมนต์ออกมานี่แหละครับองค์นี้ ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยถือว่าเป็นบุญบารมีของพวกเรานะครับที่ ได้ไปเมื่อวานนี้แล้วก็น้ำพระพุทธมนต์ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มา อยู่ในถุงนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแว่น แล้วเดี๋ยวผมก็จะนำเอามาแจกให้พวกเรา นะครับแล้วน้ำพระพุทธมนต์นี้อาจารย์นนท์ถึงกับพูดกับผมในขณะที่เรายังไม่ทราบประวัตินะครับ ที่พวกเราได้ยินกันนะหมดอาจารย์นนท์มากระซิบบอกผมบอกหนิง เก็บน้ำพระพุทธมนต์ไว้ให้ดีนะเดี๋ยวนนท์จะไปพูดอะไรให้ฟัง น้ำพระพุทธมนต์นี่ ศักดิ์สิทธิ์มากไม่ธรรมดาและสิ่งที่เขาพูดให้ฟังให้ผมฟังทีหลังผมถามบอกว่าน้ำนี้มาจากไหนในพระเศียรไม่มีใครเอาไปเติมนนท์บอกไม่มีอาจารย์นนท์บอกไม่มีใครเอาไปเติม นะไม่มีมนุษย์เอาไปเติมไม่มีแต่เป็นสิ่งที่เหล่าเทวดาผู้มีฤทธิ์ ได้ใช้ฤทธิ์ของท่านเนี่ยกลั่นเอาน้ำจากโลกทิพย์เนี่ยให้มาเป็นน้ำ เติมลงในพระเศียรเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในมือผมเนี่ยผมพูดแล้วผมขนหัวลุกใช้รักษาโรคใช้ทำอะไรได้หลายหลายอย่าง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมจะเตรียมไว้ให้พวกเรานะครับท่านสมาชิก